โอเค สวัสดีทุกคนด้วยครับผมว่าผมปิ้งเช่นเคย ก่อนวันนี้เราก็จะมารีวิวผมนะ ซึ่ง ไคจูที่เราจะมารีวิววันนี้ผมนะมีประมาณสามตัวผมนะ ซึ่ง ตัวแรกก็คือ โชวะคิงกิโดร่าเฮเซคิงกิโดร่า แล้วก็มอนเตอร์ซีโร่ผมนะ ก็คือวันนี้เราจะมารีวิวกิโดร่าทั้งสามตัวนะผมนะ งั้นเริ่มที่โชวะคิงกิโดร่าก่อนแล้วกัน โอเคนี่คือหน้าตาของเจ้าโชวะคิงกิโดร่าผมนะ รูปร่างก็จะประมาณนี้ ก็มีดีไซน์ของกิงกิโดร่ายุคโชวะผมนะ ตัวก็ ขนาดก็ถือว่า ถือว่าตัวก็ไม่ได้ใหญ่เลยมากผมนะเพราะว่ายุคโชวะมันสูงราวหนึ่งร้อยเมตรผมนะ หรือเท่าๆกับก็อดซิลล่าเฮเซ เราไปดูที่ตัวโมเดลเลยดีกว่าว่าแอนิเมชันประมาณนี้ ก็มีการมองซ้ายมองขวาผมนะ แล้วก็มีการหันมาคุยกันด้วยผมนะเนี่ย วันนี้เลย ส่วนหน้าของตัวโมเดลผมนะ ถือว่าโมเดลถือว่าสวยเนี่ย ตรงผิวหนังก็จะเป็นเกล็ดๆนะว่าคล้ายกับมังกร ส่วนตรงหางผมนะมันจะเป็นลักษณะมีลักษณะเป็นผู้ๆมากกว่าเป็นเป็นหนามผมนะ คือของยุคโชวะมันจะเป็นเหมือนผู้เป็นผู้มากกว่าผมนะ ต่างจากยุคก่อนต่างจากยุคผ่านๆมาที่มันจะเป็นเอ่อหนามแหลม ส่วนตรงหัวก็จะมีเป็นขนนะครับเหมือนแผงคอสิงโต บนเขาก็จะมาเนี้ย ก็จะเป็นเขาเอ่อ เป็นเขาสอง มีเขาหนึ่งคู่แล้วก็จันเสี้ยวตรงกลางหัวผมนะ ตรงตารู้สึกว่าจะเป็นสีแดง ฟันก็จะมานี้ ตรงเท้าผมอะก็จะเป็นนิ้วนิ้วเท้าสี่นิ้ว ส่วนตรงปีกประมาณนี้ผมอะ ถือว่าปีกข้างใหญ่นะ อ่ะรู้สึกว่าตรงหลังปีกคือมันจะมันจะสะท้อนแสงด้วยผมเนี่ย เนี่ยสะท้อนแสงด้วย โอเค ต่อไปมาดูแอนิเมชันการเดินเลยดีกว่า แอนิเมชันในการเดินจะประมาณนี้ ก็ถือว่าเดินเดินไวอยู่เนี่ยตอนเดิน อันนี้นะตอนก็จะผงกหัวด้วยผมนะ ก็มีการขยับปีกด้วยตอนเดิน ต่อไปวะแอนิเมชันในการบิน เออรู้สึกว่าเขาจะตัดแอนิเมชันในการบินตอนอยู่นิ่งออกไปผมนะ แอนิเมชันในการบินก็จะประมาณนี้ ก็จะงอก็จะงอหัวไม่ได้ก็จะ ชี้หัวมาด้านหน้าวันนี้ก็กระพือปีก หางก็จะขยับด้วยผมนะ ตอนอยู่เฉยกับตอนขยับก็ไม่ต่างกันนะผมนะ ต่อไปวะแอนิเมชันเคลื่อนที่ใต้น้ำ วันนี้ผมนะ การใช้เท้ากับปีกครับดันตัวไปข้างหน้าวันนี้ และซึ่งแน่นอนคือเวลาไปอยู่ใต้น้ำเนี่ยคือมันจะช้ามาก ช้าโคตรๆอะ โอเคมาเรามาดู skill มันเลยดีกว่าผมนะ skill ที่หนึ่ง อันนี้ ก็เป็นการใช้หัวสามหัวเข้ากัด ส่วนตอนใช้บนอากาศนะ ป่านนี้ผมไหม การใช้หัวสองหัวกัดผมไหม ต่อไป skill ที่สอง เอาเอา เอา ตกใจ skill ที่สองก็เป็นการเอ่อกระโดดแล้วก็ใช้เท้ากระทืบออกมา ดูอีกที วันนี้ แล้วก็จะถอยหลังไปนิดนึง ต่อยผมมา skill สาม อ่ะ skill สามก็เป็นการเอ่อเป็นการใช้ปีกผมมาในการปัดเป่า ประมาณนี้ เดี๋ยว ระยะระยะสมีถือว่ากว้างอยู่นะ เห็นว่า skill skill สองกับสามเวลาใช้บนฟ้าจะเป็นไง อ่ะ skill สองตอนใช้บนฟ้าก็ไปใช้เอ่อ เหมือนการใช้ Rider Kick ผมอะเนี่ย หรือเป็นการเตะส่วน skill สามก็ skill สามก็ไม่มีอะไรมากครับแค่มันจะกระพือปีกให้ไวกว่าเดิมผมอะ เนี่ยดูอีกทีมันจะกระพือปีกไวกว่าเดิม เห็นไหม กระพือปีกไวกว่าเดิมมาเพื่อสร้างแรงพายุ ต่อไปผมอะท่า เดี๋ยว ยังไม่ดูท่าโจมตีตอนอยู่ใต้น้ำเลยดีกว่าดูดิ อ่ะเวลาอยู่ใต้น้ำจะใช้ในหมดสาม skill ผมนะ skill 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 สี่ก็จะไม่สามารถใช้ได้ ลอง skill หนึ่งดิ skill หนึ่งเหมือนตอนใช้บนบก skill สอง skill สาม เหมือนว่า skill หนึ่งนี่จะเอามาตอนที่มันที่มันกำลังยืนอยู่ใช่ไหมตอนอยู่บนพื้น ส่วนสองกับสามนี่คือเหมือนตอนบินเลย โอเค มาเรามาดูที่ห้าไฮไลท์ของมันดีกว่าผมนะ ท่าที่สี่ Gravity Beam ตอนนี้ผมนะ ก็จะเป็นการแบบ ก่อนก่อนจะพ่นก็จะมีเสียงเสียงเสียงดังออกมาเสียงออกมาด้วยผมนะก่อนจะพ่น แล้วก็จะเป็นการปล่อย อ่าลำแสงสีเหลืองออกมาออกมาพร้อมกันสามหัวผมนะเดี๋ยวดูอีกที recharge นานจังวะ โอเคแล้ววันนี้ อ๋อ มันว่าสองหัวนี่จะไปพร้อมกันผมนะแล้วก็หัวสามหัวตรงกลางก็จะตามไป เออก็ถือว่าเป็นไอเดียที่ดี โอเคเรามาดูซิว่าตอนมาใช้บนอากาศจะเป็นไงกับ skill สี่ โอเคเราดู skill สี่ตอนใช้บนฟ้าดีกว่า skill ก็ก็ไม่น่าจะมีแล้วมากเหรอ ก็เป็นการปล่อย Gravity Beam ออกมาทีละหัวผมนะ ไม่เหมือนตอนบนบกที่จะปล่อยพร้อมกันสามหัวอันนี้เป็นการปล่อยทีละหัวแทน เดี๋ยวถ้าไปยังดูไม่ทันก็ดูอีกที ตัวผมนะ เหนียวไหมมันจะปล่อยออกมาทีละหัว ซึ่งดูเหมือนว่า damage จะเบากว่าบนพื้นนะเนี่ย โอเคช่างมันเถอะ เฮ้ยเรามาดูเสียงคำรามมาดีกว่ามะเสียงคำราม อาร์ ตอนนี้ผมนะ เสียงมันก็จะคล้ายกับเออระฆังผมนะเดี๋ยวฟังอีกที ทำไมเสียงร้องมัน cooldown นานจังวะ โอเคฟังอีกทีผมนะ ตอนนี้ผมนะเสียงมันจะแอบคล้ายกับระฆังหน่อย ต่อมาเสียงคำราม อาร์ ก็ใช้เสียงคำราม ที ก็เป็นการคำรามซ้อน การคำรามพร้อมกับ การเอ่อ <laughs> ลิ้นพัน จะเป็นการคำรามเอ่อทีละสามหัวแล้วก็แล้วก็สายตัวด้วยวะ วันนี้ผมนะ เหมือนเป็นการย่อยศัตรูไงประมาณนี้ แต่จริงมันเหมือนเป็นการแบบจู่โจมศัตรู โอเค เดี๋ยวนะ ทำไม จะมาเถอะ เราดูเสียงคำรามมาตอนตอนอยู่บนอากาศดีกว่า อืม อ่าเนี่ยผมนะ เสียงคำรามทีรู้สึกว่าใช้บอลอากาศนี่จะเปลี่ยนด้วยผมนะ เสียงคำส่วนเสียงคำรามอาก็จะเหมือนเดิม โอเควันนี้เนาะ โอเคเรามาดูที่กิโดร่าตัวต่อไปเลยดีกว่าผมนะ โอเคเราก็อยู่กับเจ้าเออเฮเซคิงกิโดร่าผมนะ ก็เห็นขามันจมดินวันนี้ก็ก็ไม่ต้องถามเลยมากผมนะ เหมือนเหมือนเหมือนมันจะบั๊กอะไรสักอย่างผมนะ คือผมพยายามทำให้มันไม่จมดินนะดูดู เหมือนมันเป็นบั๊กอะไรสักอย่างอะ แต่ถ้าอยู่บนตึกอาคารนี่ได้ไหม โอเคตึกอาคารนี่พอได้อยู่ครับผมนะ เรามาดูที่โมเดลมันเลยดีกว่า โมเดลจะประมาณนี้ โมเดลอาจจะดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ผมนะ ไม่สิเรียกว่าโมเดลนี่นี่ไม่สวยเลย คือมันเป็นโมเดลเก่าผมนะตอนนี้มันยังไม่ถูก remodel แต่ไม่ใช่ประมาณนี้ ตรงหางประมาณนี้เป็นการสะบัด สังเกตว่าตรงหางนี่คือจะไม่เหมือนกับยุคโชวะนะ ยุคโชวะจะเป็นเหมือนเป็นเหมือนเป็นผู้ใช่ไหมแต่นี่จะเป็นหนามแหลมแทนผมนะ ส่วนตรงปีกนี่ก็คล้ายๆกับยุคของโชวะผมนะ ส่วนตรงเขานี่ก็ส่วนตรงหัวก็จะไม่มีแผงคอแล้วแต่เป็นแต่เป็นเขาลายซี่แทน ส่วนจันเซียวก็ออกไปผมนะ ตรงตาก็จะเป็นสีส้มแล้วก็ฟันนี่คือเยอะมาก เออแต่จริงส่วนหัวก็แอบคล้ายในหนังเหมือนกันนะ แอนิเมชันประมาณนี้ก็เป็นการแบบเออแบบขยับหัวไปมา เหมือนใช้สลิงในการขยับหัว เราไปดูแอนิเมชันในการเดินกันดีกว่า วันนี้นะ เอ่อ แอนิเมชันในการเดินอาจจะดูแบบแปลกๆหน่อยผมนะ ก็ต้องเข้าใจหน่อยคือมันมันเป็นตัวที่ยังไม่ remodel ผมนะ คือณตอนนี้มันเป็นกีตาร์ตัวเดียวที่ยังไม่ remodel ผมนะ โมเดลอาจจะดูแบบตอนเดินอาจจะดูแปลกๆหน่อย เนี่ยเดินเหมือนคนเลย ต่อไปว่าแอนิเมชันการบิน ก็จะประมาณนี้ ก็แอนิเมชันก็ไม่ต่างจากบนพื้นมากผมนะเพียงแค่สามหัวทั้งสามก็จะขยับพร้อมกัน ต่อไปแอนิเมชันตอนเคลื่อนที่ใต้น้ำดิเป็นไง ก็ไม่ต่างจากบนฟ้ามากผมว่าแค่เราจะขยับช้าลงเฉย ตอนตอนอยู่น้ำก็ช้าเหมือนกันนะเนี่ย โอเค เดี๋ยวขอมาอยู่บนตึกนะเพราะว่าถ้าอยู่บนพื้นนี่มันจมดินแน่ โอเค เราดูท่าโจมตีมาดีกว่าไหมท่าท่าโจมตีที่หนึ่ง ตอนนี้นะก็จะเป็นการใช้ปากกัดผมนะ ตอนนี้ต่อไป skill ที่สอง ก็เป็นการใช้ลำแสงกราฟตี้บีผมนะ ถือว่าปล่อยนานอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เห็นเห็นลำแสงมันอ้อมนี้เอาจริงมันแรงนะผมนะ ลำแสงเห็นมันเบาๆแต่เอาจริงมันแรงมาก ต่อไปผมนะ skill ที่สาม skill สามนี่มาอาจจะตลกหน่อยๆฮะดูดูดู โอเคกลับไปแล้วผมอะเมื่อกี้น้องมาหาเมื่อกี้น้องมาหาผมอะ ต่อไป skill skill สามก็จะประมาณนี้ เป็นการใช้ขาเตะผมอะ อาจจะดูขัดกฎฟิสิกส์หน่อยแล้วจริง คือแบบตัว คือโคตรลอยเอาดีดูดู คือตัวตัวตัวมันลอยอยู่กับพื้นเลยอะดิ เนี่ย วันเนี้ย โอเค skill ตอนใช้บนฟ้าดิ skill หนึ่ง ก็เป็นการใช้ปากกันผมอะ skill สาม ก็เป็นการใช้ตีนเตะ skill สอง อ่ะ skill สองเนี่ยจะคล้ายๆกับยุคโชวะผมอะ ที่ว่ามันจะมันจะมันจะยิงมาทีละหัว ต่อไปดูสิที่เสียงคำรามมาดีกว่าเสียงคำราม R เสียงคำรามรู้สึกว่าจะเบากว่าเสียงคำรามยุคโชวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวฟังอีกทีดิ เสียงคำรามก็จะดูแหลมๆกว่าผมอะดูทรงพลังแล้วดูน่ากลัวกว่า ต่อไปเสียงคำรามที อันนี้อันนี้อันนี้มันเสียงคำรามของ ลาดอนยุคเฮเซนี่หว่าเดี๋ยวฟังอีกทีดิ เสียงเหมือนลาดอนโจเฮเซอยู่นะ แต่จริงน่าจะเป็นเสียงของมันแหละ ไหนดูซิว่าเสียงกับรามอาตอนใช้บนบนฟ้าจะเป็นไง ไม่ต่างกันนะผมนะ รู้สึกว่าเวลาใช้บนฟ้ากับบนพื้นนี่คือจะไม่ต่างกันเลย โอเค เราไปดูที่ตัวสุดท้ายเลยดีกว่าผมนะ โอเควันนี้แล้วก็ก็มาถึงตัวสุดท้ายผมนะนั่นคือเจ้ามอนเตอร์ซีโร่ เห็นสีแปลกตาไม่ใช่เพราะอะไรคือผมเปลี่ยนให้มันตีมันเหมือนกับเอ่อกอชาเคียวเดอะมอนสเตอร์ผมนะ สีอาจจะดูแปลกๆหน่อย โอเคเข้าเลยดีกว่า แล้วนี่ก็คือเจ้ามอนเตอร์ซีโร่ผมนะ หรือมอน หรือคิงกิโดราของจักรวาลมอนสเตอร์เวิร์ด รูปร่างจะประมาณนี้ ตัวก็จะใหญ่ผมนะ แล้วก็รูปร่างจะผสมส่วนกว่าไอ้สองตัวที่แล้ว เราไปดูที่โมเดลเลยดีกว่าผมนะ โมเดลจะประมาณนี้ โมเดลนี่เรียกว่ารูปร่างนี่คือเป็นมังกรแบบเป็นมังกรชัดเจนผมนะ เพราะว่ามันเป็นมันเป็นเทคนิคไม่เทคนิคเอ่ออะไรวะ เขาเรียกว่าอะไรวะเอ่อ อะไรวะ เป็นการ เอาให้คือมันเป็นกิโดราที่ถ่ายทำแบบเอ่อ mocap ผมนะ ก็คือเบื้องหลังนี่คือเขาจะใช้คนสี่คนในการ mocap เป็นกิโดราผมนะเควินจะพึ่งดิ โอ้ยโดนพี่ด่าไป ในหนังนี่คือเขาจะใช้คนสามสี่คน mocap ผมนะ ก็จะมีสามคน mocap เป็นหัวแล้วก็อีกคนนึงก็จะ mocap เป็นตัว ซึ่งโมเดลถือว่าสวยมากผมนะ เขียวรู้ที่ส่วนหัวกันเลยดีกว่า ส่วนหัวจะประมาณนี้ อ๋อเควินอีกแล้ว จะสังเกตว่าหัวตรงกลางนี่คือจะพิเศษกว่าหัวอื่นนี่คือมันจะมีน้ำมันจะมีเอ่อ น้ำสองแถวผมนะ ต่างจากไออีกสองหัวจะมีแค่หนึ่งแถว แล้วก็กีฬาของเวอร์ชันนี้คือจะแตกต่างจากตัวอื่นคือ หัวทั้งสามหัวนี่คือจะมีความคิดเป็นของตัวเองด้วยผมนะ เราเริ่มที่หัวแรกเลยผมนะ หัวตรงกลางผมนะที่กำลังไออยู่ตรงนี้คือ เจ้าหัวตรงกลางผมนะจะมีชื่อจะมีชื่อ จะมีชื่อเล่นว่าเอออิจิ ซึ่งอิจิในในภาษาญี่ปุ่นก็แปลว่าเลขหนึ่งแหละ ส่วนหัวขวาผมนะ หัวตรงขวาก็ เอาจะไป หัวตรงขวาก็จะเอ่อมีชื่อวันนี้หรือแปลว่าสองในภาษาญี่ปุ่น ส่วนหัวที่สะส่วนหัวซ้ายผมนะหัวน้องเล็กสุด จะไปชื่อว่าซาซาน ซึ่งแปลว่าสามผมนะ แต่ว่าไอ้ชื่อว่าซานนี่คือไม่ได้ไม่ค่อยได้รับความนิยมเท่าไหร่ผมนะ ซึ่งคนส่วนใหญ่จะจะเรียกนามมันว่าเควินผมนะ ก็จะเป็นหัวที่น้องเล็กสุดในกลุ่ม และถ้าสามและถ้าสามแล้วแล้วก็พี่น้องสามคนนี้คือจะมีนิสัยของตัวเองเลยผมนะ อย่างเช่นเอ่ออิจินี่คือนิสัยจะจริงจังกว่าเพื่อนผมนะจริงจังกว่าน้องๆแล้วก็ฉลาดกว่า จะสังเกตในหนังที่มันสามารถรับรู้ถึงการมาก็อดซิลล่าได้ก่อนน้องๆผมนะ ส่วนหัวนี่คือจะเป็นหัวที่มีนิสัยก้าวร้าวกว่าพี่แล้วก็น้องมันนะผมนะ จะสังเกตในหนังถามว่ามันก้าวร้าวขนาดไหนวะสังเกตในหนังที่ตอนที่ตอนที่ก็อดซิลล่ามาปะทะกันครั้งแรกผมนะมันคือหัวที่พุ่งใส่ก็อดซิลล่าก่อนหัวแรกเลยผมนะโดยที่มันไม่กลัวเลยเลย ส่วนเอ่อหัวเควินนี่คือ จะเป็นหัวน้องเล็กสุดผมนะ แล้วก็นิสัยอาจจะดูแบบเอ่อ อาจจะดูแบบติ๊งต้องกว่าพี่ๆเล็กน้อยผมนะ อาจจะสังเกตในหนังว่านิสัยมันมันมีความอยากรู้อยากเห็นนะผมนะ เอาไอ้คือมันเป็นหัวที่เรียกว่าเออส่วนในเวลาทั้งสามหัวผมนะ จะสังเกตได้ว่าเควินนี่คือจะนำตัวติ๊งต้องซะส่วนใหญ่ผมนะ โอเคเราเราพูดถึงเอ่อมันมากเกินไปแล้วเราดูที่ตัว แอนิเมชันเลยดีกว่า แอนิเมชันตอนอยู่เฉยก็จะมานี่ผมนะ ก็จะเป็นการแบบมองซ้ายมองขวามานี้ ก็มีการอ้าปากด้วยผมนะ ส่วนตรงหางก็จะมานี้ผมนะแบบนี้ อันนี้เนี่ยมีการหันมาคุยกันด้วย โอเค พอละเรามาดูที่แอนิเมชันการเดินดีกว่า ตอนเดินก็จะประมาณนี้ผมนะก็จะเป็นการใช้ปีกเดินผมนะ แล้วมันจะเหมือนพวกโทโรซอในการใช้ปีกเดินผมนะ ต่อไปแอนิเมชันในการบิน อ่าตอนบินก็จะประมาณนี้ ตอนนี้ถือว่าสวยงามมากผมนะ ไม่เหมือนกับไอ้สองโมเดลที่แล้วไม่ใช่เหมือนไม่เหมือนกับสองตัวที่แล้วที่จะดูแข็งๆหน่อยแต่นี่โมเดลที่เกิด smooth มาก ต่อไปแอนิเมชันตอนขึ้นที่ใต้น้ำ ก็จะประมาณนี้วะเป็นการใช้ปีก อ่าพัดตัวไปด้านหน้าผมนะ แล้วก็สมมติว่าตัวนี้จะขึ้นที่ช้าสุดในเวลาทั้งสามตัวนะ เพราะว่าปีกมันใหญ่ด้วยไง โอเค งั้นเรามาที่รีวิวรีวิวที่แอนตาร์กติกเลยดีกว่าหรืออาร์กติกให้มันสมจริง เอ่อตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกัน โอ้ฟ้ามืดด้วยเข้าตีหมดเลย โอเค โอเคเราดูที่ skill ของมันเลยดีกว่ามา skill ที่หนึ่ง skill หนึ่งก็จะเป็นการใช้หัวสามอันกัดมานี้ผมนะ ขอบขอบขอบอันนี้ จุบจุบจุบมานี่ผมนะ ต่อไปมา skill ที่สอง อ่ะ skill สองก็เป็นการใช้ปีกตบผมนะ ก็จะเป็นการสุ่มระหว่างตบซ้ายตบขวาผมนะ ซึ่งจริงๆ damage ก็จะเท่ากันแหละ แล้วก็ตอนตบนี่คือก็จะมีเอฟเฟกต์สายฟ้ามาด้วยผมนะ ไหนดูตอนใช้บนบนอากาศดิ อ่ะตอนใช้บนอากาศประมาณนี้ผมมา skill หนึ่งต่อไป skill สอง อ่ะ skill สองก็จะเป็นการใช้เท้าเตะแทนผมนะ แบบ มันเหมือนเตะเหมือนกันเอาวะเหมือนการใช้เท้าแบบยันทีเอาใช้ขาแบบกดหน้ามันนี่ เหมือนการเตะถอยหลังมาเนี่ย ต่อไปมา skill สามไอ้ skill สามนี่คือตอนกดใช้ปกติมันจะไม่มีอะไรมากผมนะ เดี๋ยวดูตอนยังไม่กด V นะ พันนี้ผมนะ มันก็ไม่มีอะไรมากผมนะ skill สามก็เป็นการปล่อยหมอกปล่อยเอ่อว่าเขาเรียกว่าฝุ่นเมฆพายุออกมาจากตัวผมนะ ซึ่งถ้าเราอยากให้มันใช้นานเราก็ต้องกดไอ้ท่าเออ ไม่ใช่เราก็ต้องกดท่า V ด้วยผมนะถึงมันจะใช้ได้นานๆ โอเค งั้น เราดู skill ที่สี่เลยดีกว่ามา skill ไฮไลท์จบตรงนี้กับที่ beam อ่ะคอก็จะเรืองแสงแล้วก็ออกมานี่ นี่ ก็จะปล่อยลำแสงกับที่ beam มาพร้อมกันสามหัวเลยผมนะ เอฟเฟกต์สวยมาก แล้วก็แน่นอนผมก็คือตอนใช้บนอากาศก็จะไม่เหมือนกันด้วยผมนะ เดี๋ยวดูตอนใช้บนอากาศแล้วกันโอเค skill สี่ตอนใช้บนอากาศ อ่ะก็จะเป็นการปล่อยพอมาพร้อมกันมาทีละหัวผมนะ ตอนนี้มันจะได้แต่ขวาซ้ายแล้วก็กลางผมนะ โอเค แล้วต่อไปมา skill ห้า skill ห้าคือเรายังไม่สามารถใช้ได้ผมนะ ถ้าเราใช้ก็ต้องกดไอ้ท่าไอ้ท่า V ก่อน เดี๋ยวเราเรากดท่า V ก่อน อ่ะ เมื่อ ฮะ อ่ะเมื่อกดท่า V ก็จะมานี่ผมนะก็จะเอ็นตัวไปด้านหน้าแล้วก็สะสมพลังงานไอ้ Thunderstorm รู้สึกเหมือนว่ามันจะบั๊กนิดนึงนะเนี่ย จำเถอะ อ่ะเมื่อเต็มห้าสิบปุ๊บ จริงไม่จำเป็นต้องเต็มห้าสิบก็ได้ผมแล้วก็สามารถใช้ใช้ skill ห้าได้แล้ว ต่อไปมา skill ที่ห้า ไฮไลท์เจ้าตัวนี้ ก็จะมีฝนตกรอบตัวผมนะ หลังจากนั้นก็ ก็ skill ห้าก็เป็นการการเอ่อระเบิดไม่ใช่สิเป็นการปล่อยกระแสไฟฟ้ามารอบตัวผมนะ แล้วก็มันจะเสียไอ้ Thunderstorm ไม่มากเลยนะ แล้วก็สมมติถ้าอาจจะรีไว้ด้วยเดี๋ยวดูอีกที เนี่ยมานี่ผมนะ รู้สึกว่ามันมันจะ bug bug นิดหน่อยผมนะ แล้วก็ถ้าแล้วก็ถ้าไอ้มันต่ำก็จะไม่สามารถใช้ skill ห้าด้วยผมนะถ้า Thunderstorm มีน้อยก็จะไม่สามารถใช้ skill ห้าได้ เดี๋ยวดู skill สามตอนมีไอ้ค่า Thunderstorm ดีกว่า มานี่ผมไหม Thunderstorm เราก็จะค่อยๆลดผมไหม แล้วเมื่อ Thunderstorm ลดปุ๊บ เมื่อเมื่อลดหมดก็จะมาชาร์จเราก็จะลดไปแทนผมไหม เนี่ยวันนี้ ซึ่งวิธีการทำให้มันยกเลิกก็กด skill T ผมนะ อันนี้มาพอกด skill พอกด skill T มันก็จะเป็นการยกเลิกท่าสาม เขียนมา เรามาดูเสียงคำรามมันเลยดีกว่าผมนะเสียงคำราม R ฮะเดี๋ยว อ๋อ เดี๋ยวไม่มีไม่มีแอนิเมชันเหรอ หรือว่าจะบั๊กวะเดี๋ยวดูที เอามาเสียงคำราม R ก็จะมานี้ ก็จะมีอ่าแสงสีทองมาจากปากแล้วก็ดวงตาผมนะ ต่อไปเสียงคำรามที เอา อ๋อวันนี้ผมนะเสียงคำรามที ก็มาเสียงคำรามปกติผมนะก็จะไม่มีอ่าแสงสีฟ้าออกมาจากปาก แล้วก็เสียงคำราม R ก็จะมีความพิเศษอย่างหนึ่งคือ ถ้าเรากดท่า V ปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวกดท่า V ให้เต็มก่อนนะ โอเคเดี๋ยวเราท่า V ให้เต็มก่อน วันนี้ เมื่อถ้าเรามีหลอดท่า V ถูกไหมแล้วเรากด skill R อ่ะจะสังเกตว่าไอ้ค่า Thunderstorm จะลดถูกไหม ซึ่งมันจะเป็นการ boost damage ให้กับท่าทุกท่าผมนะ ซึ่งถือว่า damage ถือว่าแรงมากเลยเนี่ยเท่าที่ผมลองมา damage ถือว่า โอ พี มาก แล้วเราก็ต้องรีบใช้ด้วยวะเพราะว่ามันลดไปเร็วมากเนี่ยแป๊บเดียวก็หมดละ ก็มานี้ผมนะสำหรับการรีวิว King Ghidorah ทั้งสามเวอร์ชันผมนะ ส่วนถ้าใครชอบเวอร์ชันไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยผมนะ ก็ถ้าใครชอบวิดีโอก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยผมนะหรือชอบมากก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อให้ช่องของผมได้ถึงสามร้อย sub ไวๆก็สำหรับคลิปนี้ผมและเจ้ามอนสเตอร์ซีโร่ขอตัวลาไปก่อนพบเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ